วันนี้โชคดีไม่มีฝนครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเดินเล่นชิวๆได้ครับ ตลาดน้ำครับตลาดน้ำคลองแหเดี๋ยวหาของหวานกินหน่อยครับ
โอ้ซื้อขนมนี่นมกล้วยใกล้ปือบอกอ่ะ อ๋อยี่สิบเหรอนี่นี่นมเลย อ๋อว่ามันมีกะทิไหม เฮ้ยใช่เลย อ๋อนี่ซากู้นี่นมเทียนนะ นี่นมเทียนนะ นี่นมเทียน
มันเรื่องกับมัน
อ๋อนี่ว่ามันนี่ว่ามันเหลือง ในในแก่เลยอันนี้ว่ามันที่ม่วง อันคือว่ามันนะ หัวมันเหลือง นั่นอะไร
ถ้าผู้ลูกชาย
อันนี้ว่ามันเหลืองมาเลย โอ้นั่งสวยอ๋อนี่ซากู้ นี่นุ่มกลม นี่เลยนะเหลืองมัน มันเหลืองมันนะ นี่มาขนมไทยไทยมาตลาดน้ำคลองแหเนี่ย นี่สีเหลืองไง เนี่ยนี่ปันเรืออะไรเงี้ย โอ้นี่นุ่มไหมนุ่มใช่ไหม น้อยเหรอต้องอย่างนัวนุ่มไหม นุ่มคอม ใช่เปล่า ตรงตรงอ๋อ ก็กี่บาทใช่ไหม มาก็ซื้อขนมหวานตลาดน้ำคลองแห ขนมหวาน กี่บาทตรงนั้น อาทิตย์ปะเดียวโอเคโอเค อืม
เราโลเราเรือแล้ว
เปล่าแป้งเปล่าแป้งเปล่าเองไหมมี่อ่ะ
เป็นคน ไป
อ๋อได้มาเนี่ย
ใช้ ว่าบาท
เออ เนี่ยข้องแป้งเปล่าแป้ง อ๋อ ครับครับโอ้นี่มาตลาดน้ำคลองแหได้ขนมหวานเยอะเลย วันนี้หมอยิ้มแน่นี่แตงโม นี่ขนมอะไรขนมโดนนี่อุดหนุนขนมบ้านไทยๆบ้างขนมชาวบ้าน นี่ขนมกล้วย ฟักทองฟักทองอืม นี่ขนมอะไรขนมขนมก็เรียกขนมอะไรขนมสอดไส้ขนมค่อม อืม มาว่างๆมาเที่ยวกันได้ตลาดน้ำคลองแหก็มีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันวันอาทิตย์เดี๋ยววันนี้ก็มีมโนราด้วยที่นอนริมน้ำโอ้นี่กันนี่แบบนี้นะ น่ากินน่ากินนี่ อืม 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 เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวแตงโมชิ้นเดี๋ยวไปดูมโนราที่ ว้า
เอาไปหลาว
อ๋อ
จะได้
กินนะนี่เห็นไหม
รู้มัน
อืม เดี๋ยวไปดูมโนรามโนรา ไปดูเด็กรำมโนราไปไป
เก็บภาพบรรยากาศสบายๆครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีมโนราให้ชมทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
อ๋อเดี๋ยวมาชมมโนราเด็กๆมโนราเด็กๆโน่น ชมชมมโนราเด็กๆเห็นไหมเด็กรำมโนราก็มีกันทุกวันอาทิตย์
อืมเก็บภาพ สบายๆครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับช่วยกดไลค์กดแชร์
วันเสาร์อาทิตย์ก็มีมโนราให้ชมทุกวันครับ นี่ฮะ มานั่งชมกันได้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับตลาดน้ำคลองแหหาดใหญ่ครับ
กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับที่รับชมครับ